ฟ้าระเบิด กิจกรรมครบรอบ 3 ปีของจีนย่อเนี่ย เขาได้ทำการแจกพิกก็อสระดับ SSR แล้วก็ SSR บวกพร้อมกันเลย แต่ว่าเซิร์ฟจีนเราเนี่ย แต่ว่าเซิร์ฟไทยของเราเนี่ยได้ทำการแจกคิง แต่เหมือนแจกแต่ก็ไม่แจกนะ แต่ว่าเขาได้ทำการแจกตัวละครหนึ่งระดับ R มีชื่อว่าอิโชโกะนะทุกคนโจมตีทั้งหมดแล้วก็สะท้อน damage ทั้งหมดเลย หรือว่าไมโกะพลาสมานั่นเองนะ ก็ผมเสียงแบบแปลกไปขออภัยนะ
Okay.
ก็อย่างที่รู้อะเนาะโอเคมารับเลยแล้วกันนะ สมาคมปีศาจปีศาจซูมาโนควบคุมพลังสายฟ้า ผมว่ามันมีไม่กี่ตัวนะที่ใส่กิโมโนเนี่ยถือว่าสวยงามเลยนะ ผมชอบกิโมโนมาก ในประเทศญี่ปุ่นนี่คือเป็นชุดที่ผมชื่นชอบมากนะ โอเคมาต่อไปก็ ตัวอัญเชิญดีเลิศเหรอ ก็ต้องลองยันรูปบวชนะทุกคน ถึงจะได้มาเนาะชาตินี้ก็ไม่รู้ว่าจะได้สุ่ม10 ครั้งไหมนะตัวอัญเชิญดีเลิศเนี่ย <laughs> โอเคเนาะ มาว่าอีกไม่นานนะ มันจะเข้าไมโกะพาร์มาเนี่ยก็จะเข้าแบบตู้ธรรมดานะให้สุ่มเนาะแต่ว่าตอนนี้คือน่าจะอัพได้ประมาณแค่2ดาวอยู่ โอเคมาขอการมาโยนเลยแล้วกันนะ โยนลงไปเลย ไหนนะนี่ไง เรียบร้อยนะทุกคน104ดอลเลเวลโอเคมาไหนนะ
Okay.
แต่ว่าโปรไฟล์ตัวละครน่ารักมากนะ ผมบอกเลยคือน่ารักมาก นี่ไงดูสิโคตรน่ารักเลย แต่ไม่ได้ฮาสมากิน่ารักกว่านะ เริ่มต้นคือ 882,245 นะ ถือว่าโอเค skill ก็คือเลเวล85 ถือว่าใช้ได้ มาผมว่าน่าจะอัพได้แค่2ดาวนะ เพราะว่าไม่มีเศษเพิ่มเติมแล้วไง มันไม่สามารถหาเศษเพิ่มได้แล้วนะ โอเคมา โอเค1ดาว โอเค ดาวสุดท้าย โอเคอัพดาวนี้ปวดตื่นไม่ได้นะ เพราะว่ามันต้อง3ดาวขึ้นเนาะ นี่ไง เดี๋ยวนะโค้ชผมต้องไปแบบว่าสุ่มให้ยับเลยนะ ผมจะให้ขึ้น5ดาวเลยนะ ถ้ามันมาครั้งแรกนะปวดตื่นไม่ได้ประวัตินี่ก็อิชิโกะแล้วก็เคนโตมาจินี่เคนโตมาจิผมทำการให้ได้สัก1 ล้านแล้วกันนะ เราค่อยไปแบบว่า PVP fight กันเนาะ ผมขอยืมของจากพระเด็กมาก่อนแล้วกัน
Okay.
โอเคเรียบร้อยแล้วทุกคนผมทำการใส่ของเสร็จเรียบร้อยนะเพราะ1,190,000นะ โอเคถือว่าใช้ได้ครับโจมตีคือ200,000แล้วก็ HP คือ1 ล้าน โอเค อัตราที่ได้เข้าคือ 10%เองอ่ะโคตรน้อยเลยแต่ไม่เป็นไรนะ แล้วป้ามาขำๆแหละ โอเค แล้วก็ทีมผมแจกก็มีวานี้เนาะ มีเคนโตมาจิเฮฟวี่แทงแทงคอมาสวิระแล้วก็ซามูไรไซบูทก็โมเมเดอร์ แล้วก็อิโชโกะหรือว่าไมโกะพาม่านะพลังรวมคือ5ล้านนะทีมเราเนี่ย ไหนดูซิพอจะมีใครสู้ให้สูสีได้ไหมอีบ้าน่ะไอคนนี้ โอ้ที่หนึ่งแรงโกด้วยเนี่ยตัวยี่ตอนไหนเนี่ยไม่รู้เลยเนี่ย มีไมโกะพาม่าเหมือนกันทุกคนนะไม่ได้แล้วเราต้องทำการท้าสู้นะโอเคมาเลยมีคอจะรีบไปชูเปิดแล้วไงล่ะเราไม่กลัวนายหรอกนะโอเคมาไม่ได้เบิร์ก่อนให้ไมโกะพาม่า เราจะทำมาแล้วแล้วก็แอนิเมชัน มา ไฟฟ้าระเบิด โห2,200,000เลยเหรอเฮ้ยถือว่าใช้ได้เลยเนี่ยแรงเอาเรื่อง Heavy Tank นี่ไงส่งคาปืนใหญ่ไปนะแล้วก็ มาใส่บูทตีใส่ด้วงเลยนี่แน่ แล้วก็ต่อนั่งทีแล้วก็นี่ เด็กของมายุมานะทุกคน ป้าหนึ่งทีนะใส่มือเดอร์เราแต่ว่าไม่เป็นไรเนาะแล้วก็หน้ากากหวาน เอาเขาเลยขึ้นมาก่อนนะ กระหน่ำ2ตัวเนี่ยหน้ากากหวานมาสยบมานะใส่เคนโตมาจิแต่ว่าไม่เป็นไรนะ หมูวันทองมาแล้วไม่กดพม่าน่าจะตีธรรมดาสินะ อีกรอบนึงนะเราค่อยกดข้ามเหมือนกันนะ โอเคกดข้ามรอบนี้ก็ได้ตายเฉยเลยนะทุกคน น่าจะสลับตำแหน่งหน่อยนะโอเคไหมปิดท้ายด้วยเคนโตมาจิเพื่อนรักของเขานะ ลวงมัด โอเคติดโล่ถือว่าใช้ได้นะทุกคน ตายหนึ่งตัวนะทอนาเมะเจาะยังนะ นี่เนี่ยแล้วก็ ตีแล้วก็หนีตีแล้วหนีหนีความพ่ายแพ้แม่อยู่นี้นะงั้นวันนี้ก็มีมานี้ด้วยกันนะทุกคนก็ถ้าชื่นชอบก็อย่าลืมกดไลค์ด้วยนะครับผม
消えて。